กรเนี่ยมันพังได้เลยเหมือนเขื่อนใหญ่ๆเวลาถ้าเขื่อนจะแตกเกิดจากอะไรครับ ถ้ามันเป็นรอยใหญ่คนเห็นซ่อมทันถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นรอย crack เล็กๆอยู่ที่ฐานของเขื่อนเนี่ย มันจะค่อยๆแตกเพิ่มขึ้นแล้วเรามองไม่เห็นวันหนึ่งเขื่อนนั้นก็พังเช่นกัน นะดังนั้นคำว่าองค์กรที่สวยงามและยั่งยืนนะหมายถึงว่าเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะความเชื่อเป็นความสามารถขอให้เชื่อนะครับพ่อต้นแม่ออยขอให้เชื่อทางพี่แล้วที่สำคัญนะครับขอให้เชื่อ พี่แบงค์เช่นกันนะครับ หลายๆคนทราบไหมครับว่าทำไมเราถึงไม่ใช้คำว่าตัวแทน มันง่ายนะเวลาจะไปหาตัวแทนข้างนอกจะไปหาคนมาช่วยเราขายเนี่ยเป็น network ของเราเนี่ยเป็นทีมของเรามันหาง่ายมากเลยในการใช้คำว่าตัวแทนทำไมต้องมาใช้คำว่า holding มัน complex มันซับซ้อนมากๆเลย จริงๆคำว่าตัวแทนไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่าทุกคนคงทราบว่าพี่ขาย Lamborghini นะครับ ชื่อข้างล่างเนี่ยเราเป็น authorized dealer นะครับ dealer แปลว่าอะไรครับภาษาไทยตัวแทน แล้วตัวแทนมันผิดยังไงบังเอิญตัวแทนพอมาอยู่ในอุตสาหกรรมของอาหารเสริมหรือในธุรกิจนี้นะครับคนจะไปคิดเอาเองเป็นกระบวนการในสมองแบบ ตัวแทนอาหารเสริมเท่ากับ ขายตรง
ก็ถูกอะ